สวัสดีชาว TSX ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันเช่นเคย วันนี้ผมหยิบเอาความตื่นเต้นครั้งใหม่มาให้ทุกคนได้ดูกัน เพราะว่ามีหลายคนห่างหายไปจากเกมนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดได้เห็นสิ่งเหล่านี้แล้ว ก็อาจจะทำให้พวกคุณเนี่ยอยากกลับมาเล่น รวมไปถึงคนที่กำลังเล่นอยู่ ก็อาจจะมีกำลังใจในการที่จะเก็บทรัพยากรไว้เยอะๆ เพื่อที่จะรอขุนพลตัวใหม่ๆ ยังมีอีกหลายตัวนะที่ยังไม่ได้เข้ามา ทางไต้หวันเนี่ย เขายัดขุนพลเข้ามาใหม่ถึง 3 ตัวด้วยกัน แต่ถามว่า ใหม่ขนาดไหน ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆ ก็อาจจะใหม่สำหรับเขา แต่ถ้าเป็นผู้เล่นที่เคยเล่นเกมนี้มาแล้ว มันเคยปรากฏตัวอยู่ในเวอร์ชั่นของ TSM ขุนพลพวกนั้น มีตัวอะไรบ้าง เขายัดมาใหม่ 3 ตัวเลยนะทุกคนแบบเฮ้ยปกติเวลา patch อัปเดตเนี่ยมันจะเข้ามาทีละตัวใช่ไหมแต่เนี่ยเอาเข้ามา 3 ตัวพร้อมกัน ตัวแรกก็คือเอียวเก๋า เอียวเก๋าทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ว่าเป็นขุนพลธาตุแสง แล้วเขามาเพื่ออะไร เขามาเพื่อปราบเกียงอุย skill ของเขาต้องไปดูตอนจุติ2อันนั้นไม่แน่ใจว่าเป็น skill อาวุธ หรือว่า skill จิตผมก็จำไม่ได้ เพราะตัวละครตัวนี้มันมาตอน ปีที่ 3 หรือปีที่ 4 ของ TSM นี่แหละ ถ้าใครเล่นถึงช่วงนั้นก็น่าจะได้สัมผัสตัวละครตัวนี้ แต่ถ้าใครเล่นไม่ถึงก็คงจะไม่รู้จัก ทีนี้ทางไต้หวันเนี่ยเขาก็ได้มีการทำรีวิวไว้แล้วล่ะว่าตัวละครตัวนี้มันมีความสามารถอะไรบ้าง คือมันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ถ้าใครที่เอื้อมไม่ถึงเตียวเซียนชุดนักเรียน ผมแนะนำว่าเอียวเก๋าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งขุนพลที่จะทำให้คุณเนี่ย มี skill กระจกทองใช้ได้ เตียวเซียนก็ต้องกดใช้ แต่ว่ามันเป็นชุบชีวิต 6 เป้า หลังจากชุบเสร็จปุ๊บกางกระจกทองให้ 6 เป้า แต่การจะเอื้อมถึงเตียวเซียนชุดนักเรียน มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก แล้วก็ใช้ทรัพยากรในกระเป๋าของพวกคุณเนี่ยเยอะ เพราะฉะนั้นมันจึงกำเนิดตัวละครอีกตัวหนึ่งขึ้นมาก็คือเอียวเก๋า เอียวเก๋าเป็นขุนพลธาตุแสง เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาก็จะมายืนคู่กับ หวังอี้ ทีนี้มันมีความพิเศษกว่าหวังอี้ตรงที่ว่าทุกคนเห็น skill กระจกทอง ที่มีตัวอักษรจีนอยู่ตรงนั้นไหม skill ที่ 4เขา นี่คือความโดดเด่นของเขานะ รวมไปถึงอีกหนึ่งอย่างที่โดดเด่นมากๆก็คือ เขาไม่ขี่ม้า <laughs> ปกติตัวละครที่ทำเข้ามาพักหลังๆเนี่ยมันจะขี่ม้าหมด แต่ตัวเนี้ยถ้าใครไม่ชอบขุนพลขี่ม้า แนะนำเลย แล้วมีเรืองแสงเหมือนซุปเปอร์ไซย่าด้วย ทางไต้หวันเขาได้มีการทดสอบด้วยนะว่า skill กระจกทองที่ยัดเข้ามาใหม่เนี่ย มันทำอะไรได้บอกเลยว่า มีคนเอาไปทดสอบกับเกียงอุยแล้ว skill ของเกียงอุยเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้เลย ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงให้เอียวเก๋าเนี่ย ไวกว่าคู่ต่อสู้ กระจกทองเขา จะกางหน้าหลังแล้วก็ด้านข้างอีก2คน รวมเป็น4เป้า นี่คือตัวละครอีกหนึ่งทางเลือกถ้าใครเอื้อมไม่ถึงเตียวเซียนชุดนักเรียน แล้วก็ ไม่ได้ชอบหวังอี้ ตัวเนี้ยครบจบในที่เดียว ส่วนตัวละครตัวที่2ที่เขามีการเพิ่มเข้ามา ก็คือลกข้อง ลกข้องทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นสาย support แบบที่แท้ true เลย มี skill หลายๆ skill ที่ทุกคนไม่ต้องไปซื้อวิญญาณขุนพลที่มี skill ดีๆมาใส่เลยด้วยซ้ำ เขามาแบบครบเครื่องแล้วก็จัดเต็ม หากใครนึกไม่ออกว่าลกข้องเป็นตัวละครยังไงทางไต้หวันมีการทำรีวิวไว้เช่นกันลกข้องเนี่ยมาเพื่อแบบ มาแก้ meta ในช่วงนั้นที่เกียงอุยระบาดหนักมาก แต่ถามว่าแก้ได้สามารถแก้ได้แบบ จริงจังไหมไม่ สุดท้ายแล้วก็แพ้ความไวของเกียงอุยอยู่ดีดู skill ของเขาทุกคน มีทั้ง ฮิวหมู่ที่แรงที่สุดด้วยนะแล้วก็มี skill ชุบชีวิต แต่พอมันมีเตียวเซียนชุดนักเรียนปรากฏขึ้นมาเนี่ย เป็นไงลกข้อง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือก <laughs> ถ้าใครเอื้อมไม่ถึงเตียวเซียนชุดนักเรียนลกข้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการที่จะมี skill ชุบชีวิตใช้เพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องไปหาวิญญาณขุนพลที่มีชุบชีวิตนะเพราะมีฮิวหมู่ที่แรงที่สุดแล้วก็ยังมีชุบชีวิตหา skill ที่เป็นแบบ อะไรที่เป็นแบบสาย support หรือ ป่วนดีกว่า <laughs> หรือ skill แช่แบบเนี้ย เพราะยังไงลกข้องมันก็ต้องอาศัยความไว ถ้าดูวัยเริ่มต้นของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ทำยากอยู่นะแต่ผมไม่รู้ว่าจุติ2ความไวเริ่มต้นของเขาจะประมาณเท่าไหร่น่าจะไม่ได้ห่างมากจากตรงนี้แล้วตัวละครตัวนี้ก็เข้ามาตอนที่ TSM เนี่ยเดินทางไปแล้วประมาณ3หรือ4ปีเข้ามาใกล้เคียงกับเอียวเก่านั่นแหละ ถ้าใครยังทนเล่นได้ถึงช่วงนั้นก็น่าจะได้สัมผัสลกข้อง แต่การจะได้เขามาเนี่ย มันก็ยากอยู่นะ และคนที่จะลากเขาไปถึงจุติ2ได้น่าจะมีน้อย ส่วนตัวละครตัวที่ 3 ที่เขามีการเพิ่มเข้ามา ตัวนี้ผมยังไม่เคยได้สัมผัส เพราะผมเลิกเล่นไปก่อน ตัวนี้มีชื่อว่าโจยอย โจยอยมี skill อะไรและเขามาทำอะไร เขาเป็นขุนพลธาตุลม skill ตรงกลาง ผมไม่มั่นใจว่าคือ skill อะไรนะ มันต้องไปดูน่าจะเป็น skill จุติ2จำไม่ได้ หลังจากตัวละครตัวนี้เข้ามาเนี่ย ทางไต้หวันก็มีการพูดถึงว่าเฮ้ย คนเล่นไต้หวันนะ คนที่เล่นเซิร์ฟไต้หวัน เขาก็บอกว่า มันเข้ามาเพื่ออะไร แล้วมันจะมาทำอะไรกับ meta ครั้งเนี้ย ถ้าใครไม่รู้ว่าโจยอยจุติ2แล้วมี skill อะไร ทางไต้หวันเนี่ยมีการทำรีวิวไว้เช่นกัน เราลองมาดูกันหน่อยไหม ว่าหลังจากเขาจุติแล้วเนี่ยเขาขี่ม้านะทุกคน นี่คือโจยอย แล้ว skill ของเขาจุติ2ทำอะไรได้ บอกเลยว่า เห็นแล้วทุกคนจะร้องว้าว ทุกคนเห็น skill ที่อยู่ตรงกลางไหม นั่นคือ skill ของสมญานามเซียน คือผ่ากลางหัว มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยเลือดลดลงไปเหลือ1ถ้าคุณเล่นเป็นเซียนอยู่แล้ว คุณควรมีตัวนี้ไหม ก็ดีนะ แต่ใครจะ support คุณ แต่ไม่เป็นไรคุณก็ support ขุนพลคุณไปก่อนก็ได้ แล้วคุณค่อย support คุณอีกทีหนึ่งแล้วค่อยผ่ารัวๆ ทั้งคนทั้งขุน นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขุนพล ที่เหมือนคุณได้สมญานามเซียนเนี่ย มาสองเด้ง นะ ทั้งคนแล้วก็ขุน ใครที่สายแบบเสี่ยงดวงก็ไม่ควรพลาดขุนพลตัวเนี้ย เห็นไหมปั๊บ เนี่ยนี่คือ skill ที่จะทำให้ขุนพลตัวเนี้ยมีความแตกต่างอย่างชัดเจน ไม่ใช่ชัดเจนธรรมดานะ ชัดเจนมากด้วย <laughs> แต่การจะได้มันมาผมก็ไม่รู้ว่ามันจะยากขนาดไหน เพราะตอนนี้ทางไต้หวันที่มีการเอาขุนพลเข้ามา3ตัวเนี้ย มันไม่มีดาวมาด้วย มันมีแต่ม้วนมา ผมก็เลย เอ้า ผมก็กดหาอยู่นะว่าเฮ้ยดาวมันอยู่ไหน ในหม้อก็ไม่มี ผมกดดูแล้วไม่มี แสดงว่ามันน่าจะเข้ามาแต่ม้วนก่อน แล้ว ค่อยจะเอาดาวเอาจิตตามเข้ามาทีหลังหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ผมไล่ดูแล้วไม่มี เพราะฉะนั้นผมก็ไม่สามารถที่จะพาทุกคนไปส่องได้ว่าหลังจากจุติ2แล้วเนี่ยมันเป็นยังไง <laughs> ผมก็ตามหาอยู่นะ ในกิจกรรมก็ไม่มี เนี่ย ไม่มีอะไรเลย เห็นไหมก็เป็นแลกของธรรมดา ในร้านค้าไม่มีอยู่แล้ว มันไม่ได้เอามาขายแน่นอน ก็ไม่รู้ว่าจะไปกดให้ทุกคนได้ดูเนี่ยจากตรงไหน เพราะฉะนั้นเราก็ดูใน <laughs> รีวิวฉบับจริงไปก่อนที่เขามีการทำเอาไว้ข้อมูลขุนพล <laughs> ก็ถือว่าเป็นขุนพลที่ น่าลองนะ แต่กว่าจะเข้ามาเซิร์ฟไทยเนี่ยคิดว่าน่าจะสักพักใหญ่ๆเพราะตอนนี้ก็เพิ่งเข้าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันไป เห็นไหมอันนี้ skill หมู่10เป้า skill ที่3ของเขา ซึ่ง ถ้าคนที่จะใช้โจยอยจริงๆก็คงหวังผลแค่ skill ผ่ากลางหัวของเซียนแค่นั้นแหละ แล้วไต้หวันมีอะไรที่พิเศษมากไปกว่า3ตัวนี้ไหม มีนะทุกคน ผมไปเห็น อะไรมาไม่รู้อะเงาปริศนา ซึ่งทางเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ย ยังไม่มี แต่ของไต้หวันมี ผมจะพาทุกคนมาส่อง ว่าไต้หวันเนี่ยเขาเตรียมอะไรมาให้พวกเรา ได้รอ ลุ้นต่อไปแล้วก็เก็บทรัพยากรให้ได้เยอะๆนี่คือโจยอย นะมีมาถึงจุติ2นี่คือลกข้องเห็นไหมลกข้องหลังจากจุติแล้วก็จะมีออร่าข้างๆตัว และนี่ก็คือเอียวเก๋าเห็นไหมพอจุติ2แล้วก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับซุปเปอร์ไซย่าในเรื่องดราก้อนบอล แต่ ตัวละครตัวเนี้ย เนี่ยมันมีในสมุด ถ้าทุกคนเห็นแล้ว ก็น่าจะร้องอ๋อไปตามๆกันว่าอ้าว นี่มันคนที่ติดตามพระถังซัมจั๋งไปนี่หว่าไปชมพูทวีปใครนะ หงอคงใช่ไหม มันแน่นอนอยู่แล้วมันมีพองกระบองเนี่ย หงอคง กับกระบองเป็นของคู่กัน และเป็นธาตุมืดด้วย แสดงว่าอีกไม่นานตัวละครตัวนี้คงจะเข้ามาในไม่ช้าและไม่ใช่ขุนพลเย่าด้วยนะเพราะมันไม่ได้อยู่หน้าขุนพลพิเศษ ถ้าหน้าขุนพลพิเศษเนี่ย เห็นไหม มันก็จะมีพวกเย่าเตียวหุยเย่ากวนอูนะเตียวเซียนชุดนักเรียนส่วนตัวที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยก็จะมีไช่เหวินจี ผมยังไม่มีภาพให้ทุกคนได้ดูนะแต่คิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมี save เก็บไว้อาจจะไปขอดูจากคนที่มีก็ได้ว่าไช่เหวินจี เวอร์ชั่นใหม่เนี่ยมีความพิเศษยังไงแต่ผมบอกเลยนะว่าเก่งมากคุณจะลืมไช่เหวินจี เวอร์ชั่นเก่าแบบ <laughs> อันนี้เลยอะ แล้วก็จะมีคงเบ้งแสงผมคิดว่าเดี๋ยวคงตามเข้ามาติดๆไม่นานเกินรอ นอกนั้นเซิร์ฟเวอร์ไทยก็มีหมดแล้วจะมีก็แค่ขุนพลตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามา3ตัว ยังไงทุกคนเก็บทรัพยากรไว้ได้เลย3ตัวนั้นจะเป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับ คนที่เอื้อมไม่ถึงขุนพลเย่าต่างๆเพราะว่ามันจะมี rate คล้ายๆกับพวกแฮหัวป๋า เตงงายอะไรทำนองนั้น โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย